หูย ของใหม่เพิ่งเข้า ขอแกะดูหน่อย R71 ตัวนี้ขายดีมาก ครบชุดเนี่ยนะคะ ชุดเนี้ย 6,300 เสียงหวานๆรถทำมาน้อยๆ เครื่อง Dmax Vigo 2,500 3,000 ใส่ตัวนี้ได้นะคะ ด้านหน้านะคะ ฝาหน้าใบ billet อย่างดีเลยโครงหลังนะคะ ใบหลัง 12 ใบค่ะ อุปกรณ์ในชุดสายน้ำมันไหลกลับ หน้าแปลน Dmax 3000 น็อตไหลกลับน็อตน้ำมัน สายน้ำมันเลี้ยงแกนซุปเปอร์เกนสติ๊กเกอร์อีกคู่มือ แล้วให้เสื้อไปอีกตัวหนึ่งฟรีๆ โอ้โห โคตรคุ้ม ในคู่มือบอกว่าเทอร์โบกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่เหมาะกับการขับแช่ใน boost สูง boost ที่จะทำให้เทอร์โบมีอายุการใช้งานสูงสุดจะต้องไม่เกิน 35 ปอนด์ ถ้าใช้ boost เกิน 35 ปอนด์แนะนำให้ใช้เทอร์โบกลุ่ม Flex Pro ใช้ 35 ปอนด์มันจะมันเหรอวะพี่ เยอะกว่านี้ได้ป่าวะ เดี๋ยวไปถามคนอื่นดูดีกว่า ยังไงกันแน่ อันนี้มันใช้ boost ได้เกิน 35ไหม R71 อ่ะ
ใช้ได้พี่รับได้40
เขาน่าจะทำไว้เกินประมาณ 50 55
ทำได้ มันได้ยัน50 60นั่นแหละ
คือเทอร์โบปั่น boost ได้อยู่แล้วครับ40 50
สามารถทำได้นะครับ ถ้าเครื่องยนต์ปั่นได้ถึง แต่ว่าความคงทนของเทอร์โบเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงไปครับ
ขึ้นอยู่กับการใช้งานรถใช้งานแต่ละคนพี่ไม่เหมือนกัน
มันได้หมดแหละเทอร์โบอ่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะอยู่ได้นานไหม
การใช้งานเนี่ยมันจะลดระยะเวลาใช้ boost เยอะๆจริงๆก็ไปเล่นตัว Pro ดีกว่า แรงกว่าด้วยแล้วก็ทนกว่าด้วย
ถ้าใช้ boost 30 35 ปอนด์เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวๆครับ
อยากทดสอบว่ะพี่
ต้องถามพี่ใหม่ก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวรับผิดชอบเองช่างมันเถอะเอาไปลองเอาไปลองไปไปไปนิดาวจะทำการทดสอบทั้ง 3 แบบนะคะ แบบแรกเทอร์โบ R71 ตัวนี้สามารถทำ boost ได้เต็มที่เนี่ยก็คือ 35 ไม่มีเกินกว่านี้ไปแล้วนะคะ แบบที่ 2 นะคะก็คือยังสามารถใช้ได้เกิน 35 แล้วก็ยังขับได้สบายๆชิลๆอยู่นะคะ ขับมันๆไปเลย แบบที่3เนี่ยก็คือ boost 35 เนี่ยถ้าใช้เกินกว่านี้คือพังแน่นอน แต่ว่ามันจะพังหรือว่ามันจะระเบิดตอนที่เราใช้ boost ที่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปทดสอบกันบน dyno กันนะคะ
โอ้เอียงก็ยากแต่กูแต่เนาะงานก็ต้องเฮ็ดคลิปก็ต้องถ่ายจักอีหยังกระดอกกระเดี่ยพังมาก็มีแต่กูนี่แหละรับผิดชอบอีกค่าโตสร้างบ่ขึ้นคือจังงานได้แม่หาขัวคนนี่
การทดลองของเราวันนี้นะคะ ในรถเครื่อง Dmax 3000 นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง 2005 นะคะ มันจะกินลมได้ดีกว่านี้ มันก็จะทำให้ boost เนี่ยสูงกว่านี้ขึ้นไปอีกนะคะ สรุปก็คือเทอร์โบ R71 รุ่น Street ตัวนี้นะคะ สามารถทำ boost ได้เกิน 35 นะคะ แต่เพื่อการใช้งานระยะยาวนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ boost ที่ไม่เกิน 35 psi นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเทอร์โบเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพนะคะ หรือว่าพังไวนั่นเอง R71 Street รุ่นนี้นะคะ มันสามารถทำ boost ได้เกิน 45 แน่นอนนะคะ มันขึ้นอยู่กับการ modify รถการจูน หรือว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ ลูกค้า แต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการใช้ boost ที่มันแบบเกิน 45 ขึ้นไป 50 60 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำว่าให้ไปใช้เป็นเทอร์โบรุ่น Pro ดีกว่าค่ะสำหรับใครที่สนใจเทอร์โบรุ่น R71 อันนี้นะคะสำหรับเน้นใช้งานประจำวันหรือว่ามีขับสนุกสนุกบ้างบางครั้งนะคะ ไม่ได้แบบซิ่งหนัก ๆ หรือว่าใช้หลังถนนเอาไปแข่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นเทอร์โบราคาประหยัดตัวนี้เลย สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการปรับ boost ให้สูงขึ้นของเทอร์โบลูกนี้
คันเฮาสิปรับ boost ให้สูงขึ้นนะครับสิ่งที่ต้องใส่เบอร์10ปากตาย2ตัวตัวหนึ่งจับนี่จับท่อนกลางไว้หนึ่งขันลงครับผมคลายออก ทั้งข้างบนและข้างล่างคลายออกจังซี่ครับเวลาเราสิปรับให้ boost มันหลายขึ้นก็ตั้งเทอร์โบจังซี่แล้วก็หมุนลงไปหมุนลง ปั๊บนะมันก็จะตึงขึ้นนะครับ วิธีการปรับก็บ่ต้องไปหมุนทีละหลายรอบนะหมุนทีละหน่อยหมุนทีละ เครื่องรอบตรงนี้เราไปลองขับเบิ่งก่อนมันก็สิขึ้นเวลาเราปรับไว้แล้วก็ล็อก ไว้พร้อมนะครับนี่ คือเข้าแล้วครับผม คันขึ้นไว้